พี่ศรคะเป็นไงบ้างผลงานตอนนี้
ครับอยากบอกว่าขอบคุณแฟนเพลงมากๆกับงานกลอนลำกลอนแรกของพี่ศรสินชัยไหทองคำ
เออ
กับค่ายเพลงไหทองคำจะบอกว่ากระแสมาแรงมากก็คืองานกลอนลำกลอนนี้ติดชาร์ตหลายๆขึ้นเลย
เออ เออ
คือว่า แล้วก็เพิ่งได้หนึ่งเดือนติดชาร์ตติดชาร์ตตั้งแต่อาทิตย์แรกที่ออกมา
อ่ะ เออ
แล้วก็ติดตลอดหนึ่งเดือนผ่านผ่านมาก็ยังก็ยังเข้าชาร์ตอยู่
เออ
อันนี้ต้องขอบคุณแฟนเพลงมากๆส่วนมากงานกลอนลำเนี่ยส่วนมากจะมาช้าแต่แก่งเรื่องจานสังหารใจเนี่ยกับค่ายไหทองคำนี่
อ่ะ เออ
บอกว่า มาเร็วมากเลยดีใจมากเลยครับ
เอออันนี้เป็นเพลงซิงเกิลแรกกับทางไหทองคำด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเป็นงานกลอนลำซิงเกิลแรกกับค่ายไหทองคำ
เออ
ครับต้องขอบคุณในห้างประจักษ์ชัยด้วย
เอออันนี้มีส่วนร่วมยังไงบ้างพี่ศรจ๋ากับเพลงนี้
ครับ ก็คือช่วยคัดเพลง
เออ
แล้วก็ ทุกอย่างก็ปรึกษากันในห้างซึ่งในห้างเป็นคนแบบกันเองง่ายๆมีอะไรก็ถามน้องนุ่งปรึกษาน้องนุ่ง
เออ ค่ะ เออ
ปรึกษาศิลปินนี้ต้องขอบคุณในห้าง
เออ
ที่ให้โอกาสเราได้ ร่วมงานได้คิดนู่นคิดนี่นิดๆหน่อยๆเพิ่มเติมกันอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ
ครับ
มาอยู่ที่นี่แล้วมันเปลี่ยนเปลี่ยนไหมพี่ศรการทำงานรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่
ผมว่ามาอยู่ค่ายไหทองคำก็ ก็ดีก็แตกต่างกับค่ายใหญ่ค่ายใหญ่เมื่อก่อนก็ดีอีกรูปแบบหนึ่งแต่รูปแบบของไหทองคำเนี่ยคือเข้าถึงง่าย
ค่ะ อ่า
คืออะไรก็ยิงตรงกับในห้างเลย
อ่า
ประชุมงาน แล้วก็ในห้างประจักษ์ชัยท่านจะเป็นคนแบบ
ตัดสินใจง่ายเออ
ทำเร็ว คิดเร็วทำเร็วอะไรเงี้ยตัดสินใจง่ายแล้วก็คือไม่ต้องผ่านขั้นตอน หลายมากมายอะไรมากมาย คุยกันปุ๊บก็เคาะเลยอะไรเงี้ย
เออ
มันก็จะสะดวกตรงนี้
คือการทำงานจะไวขึ้น
ไวขึ้นแล้วก็อีกอย่างก็คือกับในห้างเนี่ยในห้างก็เป็นกันเองกับน้องๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า เออ
ครับ
กับอดีตต้นสังกัดเก่าพี่ศรออกมาออกมาดีใช่ไหมไม่มีปัญหาอะไร
ดีครับดีอันนี้ต้องขอบคุณ ทางบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy
เออ
ขอบคุณอากูขอบคุณพี่ตีขอบคุณคุณครูสลาคุณวุฒิ
ค่ะ
ที่ยังให้สอนในใช้เพลงเก่าๆทำมาหากินอยู่
เออ
อันนี้ต้องขอบคุณมากๆจริงๆแล้วที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่ว่าสอนออกมาแล้วจะมาเข้าค่ายไหทองคำเลยนะ
ค่ะ
ผมออกมาผมมาสร้างผลงานเองเปิดค่ายเพลงเองเปิดช่อง
เออ เออ
YouTube เองอยู่ประมาณ
ค่ะ
สี่ถึงห้า ปีแต่ว่าออกมาปีแรกก็มาเจอโควิด
อ๋อ
ก็เลยก็เลยต้องพักเบรกตรงนี้ก็เลยทีนี้ก็มีความรู้สึกว่าผมกับในห้างประจักษ์ก็สนิทสนมกันมาก่อน
เออ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในห้างประจักษ์ชัยก็ได้พาน้องยูกิไปห้องอัดอาจารย์สวัสดิ์สารคาม
ค่ะ
ท่านอาจารย์สวัสดิ์สารคามก็เลยแนะนำว่าที่ศรสินชัยตอนนี้ก็ฟรีแลนซ์อยู่นะ
เออ
มีโอกาสได้โทรหากันแล้วก็ก็เลยคุยกันก็เลยตกลงกันเข้าค่าย
เออ เออ
ไหทองคำครับ
เพิ่งย้ายมาอยู่ไหทองคำไม่นานนะพี่เนาะ
ได้ประมาณจะเข้าสองเดือนแล้วครับเพราะว่าเพลงเพิ่งปล่อยไปได้ประมาณเดือนเดือนเดือนนิดๆละ
เออ เออ
รู้สึกว่า ก็จะมีงานเพลงที่สอง
ค่ะ
ตอนนี้อัดไว้เรียบร้อยหมดแล้วงานเพลงช้า
เออ ค่ะ
เอาใจผัวผัวเมียเมีย
อ่าเป็นตรงกับชีวิตเราเลย
ครับผม ก็ประมาณนั้น
แต่ว่าหลายคนคือกังวลเรื่องลิขสิทธิ์เพลงอะไรเงี้ยพี่ศรตรงนี้คือแฟนแฟนแฟนเพลงไม่ต้องกังวลเลยใช่ไหม
คือ มิตรรักแฟนเพลงเจ้าภาพ
อืม
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลว่าศรสินชัยออกจากค่ายแกรมมี่แล้วจะร้องเพลงเก่าไม่ได้ร้องได้ครับ
เออ ค่ะ
ทางบริษัทแกรมมี่ ใจดีให้เราร้องอยู่แล้ว
เออ เออ
เราเข้าออก ตอกตามประตูอะไรประมาณนี้คือเราก็บอกก็กล่าวอยู่ไม่ใช่ว่าเราจะออกมาเลยอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ เออเออ
ยังไงแบบไหนเราก็คุยกับทางเจ้านายเก่าอยู่คือมีปัญหาทางพี่ตีทางอากูทางคุณครูสลาน่ารักอยู่แล้วครับผม
เออ ค่ะ มันเป็นการซื้อลิขสิทธิ์ขาดหรือเป็นแบบน้ำใจที่เขาให้เราฟรี
ปี ซื้อปีต่อปีฮะ
อ๋อ
โดยนายห้างประจักษ์ชัยบอกว่าเออเราต้องเข้าตามตอกออกตามประตู
อ๋อ
คือ พอออกมาเงี้ยก็คือเราก็ต้องทำให้ถูกต้องอะไรเงี้ยก็เดินเข้าหาผู้ใหญ่แล้วก็ขอใช้เพลง
เออ อ่า ค่ะ
โดยที่แบบว่าราคาแบบสบายๆ
อ่า
ครับอันนี้ต้องขอบคุณทางบริษัท จี เอ็ม แกรมมี่เลยครับผม
ก็คือทำให้ถูกต้องตั้งแต่แรกได้ไม่มีปัญหาภายหลังเนาะพี่ศรเนาะ
ใช่ครับไม่มีปัญหาภายหลังครับ
เออเพราะเห็นศิลปินนักร้องหลายคนจะเครียดเรื่องที่แบบว่าพอออกจากค่ายแล้วไม่สามารถเอาเพลงเก่ามาร้องได้อะไร
ครับ ไม่ไม่ไม่ครับคือถ้าเราคุยกับเขาดีๆเนี่ย
อืมอืม
ทางบริษัทใหญ่เนี่ยเราก็เหมือนกับเราเป็นลูกเป็นหลานเขาอยู่แล้วเขาสร้างเรามาแล้วเขาก็อยากให้เรามีอนาคตอยากให้เรามีเงินมีทองอยากมีอาชีพที่ดีเขา
เออ ค่ะ เออ เออ
เขาผมว่าเขาไม่ได้กีดกันแน่นอนเออเขาดีใจด้วยซ้ำที่เห็นเรา
เออ
มีชื่อเสียง
อืม
มีหน้ามีตามีเงินมีทองเนี่ยบริษัทเขาสร้างเรามาเขาไม่ทำร้ายเราหรอกอืมจริงๆ
เออตัวพี่ศรคือได้เห็นบทเรียนจากรุ่นพี่ก่อนๆด้วยไหมคะส่วนหนึ่งในการแบบว่าพอเราเปลี่ยนค่ายเราเลยต้องแบบทำให้มันถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยพี่
ครับผมก็หลายๆอย่างครับอย่างน้อยก็คือเรา ออกมาจากผู้ใหญ่เราก็ต้องทำให้มันถูกต้องอย่างน้อยผู้ใหญ่เขาก็จะมองว่าเออเราเรา
อืม ค่ะ
เราก็คือเข้าตามต่อออกตามประตู อ่าไปลามาไหว้
เออ
อะไรเงี้ยฮะครับผมประมาณนั้น
เออยังไงผู้ใหญ่ก็เอ็นดูนะพี่เนาะ
ใช่ครับอันนี้ต้องขอบคุณคุณครูสลาคุณวุฒิแล้วก็พี่ตีและพี่กูด้วยนะครับอากูด้วยครับผมครับ
เออ พี่ศรอัปเดตงานหน้าหน้าเวทีหน่อยเป็นยังไงบ้างทุกวันนี้โชว์ช่วงหน้าฝนงานมันจะซาซาเนาะ
ครับ ครับช่วงนี้หน้าฝนก็จะไปออกตามผับกลางแจ้งก็คือไม่ได้
อ๋อ เออ
อ่าเพราะว่าฝนมันตก
เออ
อ่าคือออกไปและอย่างเข้าพรรษาเนี่ยเจ้าภาพเขาเขาเขาไม่จัดงานกันอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าก็ต้องฤดูออกพรรษานู่นแหละไปปลายตุลาอันนี้งานกลางแจ้งงาน
เออ
บุญกฐินงาน อะไรก็ว่ากันไปแต่ช่วงนี้ก็จะลงตามผับตามอะไรอยู่
เออ เออกระทบกับ
ครับตามผับตามร้านอาหาร
กระทบกับรายได้ไหมพี่หรือว่าก็ยังมีงานได้ต่อต่อเนื่อง
ถามว่ากระทบไหมมันกระทบอยู่แล้วเพราะว่ามันรายได้มันจะมาด้านเดียวแต่ถ้าเกิดอ่าฤดูงานมันก็จะได้หลายทางงานเจ้าภาพด้านนอกเออบุญแก่เขานู่นนี่นั่นมันก็สิมาแต่ตอนนี้ก็สายผับสายร้านอาหารอย่างเดียว
เออ อ่า ค่ะ เออ เออก็จะต้องในร่มอย่างเดียวตอนนี้
ครับผมประมาณนั้น ครับผมในร่มอย่างเดียวครับ
เออก็ใช้เงินเก่าไปก่อนใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ
อ่ะพี่ศรสิบอกกับพี่น้องชาวอีสานนี่จะให้ไปหน้าม่วนๆหน้าเวทีกันยังไงบ้าง
ครับผมก่อนอื่นนะครับผมศรสินชัยต้องขอบคุณนะครับในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำแล้วก็ค่ายเพลงไหทองคำแล้วก็ขอบคุณบริษัทเจ เอ็ม แกรมมี่โกลด์นะครับที่ศรได้นำงานเพลงได้มาร้องมารำหน้าเวทีได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องขอบคุณ
ฮะ
มิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับที่ให้การสนับสนุน งานเพลงเก่าๆงานเพลงใหม่แล้วก็งานกลอนลำแก่งเลิงจานเป็นงานกลอนลำใหม่ที่ศร กับค่ายเพลงไหทองคำได้ร่วมกันสร้างขึ้นมาแล้วก็ติดชาร์ตตอนนี้ก็ยังติดอยู่อันนี้ต้องขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงมากๆยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ฝากทางด้านเจ้าภาพด้วยมีการมีงานไม่ต้องห่วงงานเพลงเก่าร้องได้อยู่แล้วขอบคุณมากๆนะครับ
เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ